บ้างก็จะกลัวว่ามันไม่แข็งแรงหรือเปล่าหรือว่ามันเทปมันเหนียวขนาดไหน
ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ Hero Home Solution ก็อยู่ที่ The Bike พระรามสองครับ คุณเจสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวรบกวนคุณเจแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งรอบครับ
อ่าผมเจทรทันชัยสกุลมิตรนะครับ เป็นตัวแทนจากทีมผู้บริหารแลมตันนะครับ
คาดว่าหลายคนเนี่ยรู้จักอยู่แล้วแต่ว่าอยากจะให้อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงครับว่าทางแลมตันเนี่ยทำอะไรบ้างครับ
ครับ ก็เราก็เป็นตัวแทนที่จัดจำหน่ายอุปกรณ์ส่องสว่างนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟ โคมไฟ แล้วก็ทุกทุกชนิดเราก็จะมีหมด
ตัวโรงงานเนี่ยก็คืออายุ สามสิบ กว่าปี
ใช่
ปัญหาที่พบเจอเนี่ยเป็นยังไงบ้างและหลังคาที่ใช้อยู่เนี่ยตอนนี้มันคือหลังคาอะไรครับ
ก็เป็นหลังคาที่ใช้ตั้งแต่ตอนโรงงานจนเราเปลี่ยนมาเป็นโกดังเนี่ยมันก็เริ่มเก่าพอฝนตก ไม่ว่าจะเป็นรั่วซึมด้วยน้ำที่มันไหลเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีปัญหาพวกนี้อยู่
คือสต็อกมันก็เกิดการเสียหายได้ถูกต้องไหมครับ
ใช่เกิดการเสียหายได้
ก่อนหน้านี้มีการแก้ปัญหาด้วยวิธีไหนมาแล้วบ้างไหมครับ ตัวหลังคา
จริงๆเราพยายามจะแก้ปัญหาด้วยหลายวิธี เราจะไปทำรั่วซึมมันก็ยากละเพราะกระเบื้องมันเก่าขึ้นไปก็เหยียบไม่ได้ละอะไรก็ค่อนข้างที่จะอันตรายละมันก็จะค่อนข้างแก้ไขยากใช่ไหมฮะแล้วก็ตอนแรกก็จะทำเป็นเมทัลชีทใหม่ก็ค่อนข้างยาก แล้วก็ต้นทุนค่อนข้างสูง
ตอนแรกที่ค้นหาวิธีการซ่อมแซมหลังคาเนี่ยมาเจอทางฮีโร่ได้ยังไงเหรอครับ
ก็หาในอินเทอร์เน็ตก่อนว่ามันจะทำยังไงได้บ้างครับ
ครับ
ทีนี้เราก็ไปเจอตัว product ตัวนี้นะครับ การรั่วซึมด้วยก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์ของเราอ๋อจริงๆเราก็ดูหลายอย่างคุณภาพเป็นยังไง วัสดุเป็นยังไงใช่ไหมฮะแล้วก็เช็คโปรไฟล์เป็นยังไงบ้างแล้วก็เรื่องราคา
ครับ มีการพูดคุยกับผู้บริหารท่านอื่นแล้วมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
บ้างก็จะกลัวว่ามันจะไม่แข็งแรงหรือเปล่า
ครับ
หรือว่ามันจะตกลงมาไหมเทปมันเหนียวขนาดไหน
พอติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเรื่องของอายุการใช้งานที่ผู้บริหารท่านอื่นตอนแรกมีความสงสัยตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็ไม่มีละเห็นแล้วว่าเอ้ยคุณภาพของงานโอเคมาก ขึ้นเราก็มีโดรนถ่ายขึ้นไปให้ดูเราก็เห็นสภาพละก็ดูเรียบร้อยดูเหมือนใหม่
ครับ อืม
ผมว่าง่ายและเร็วโอเคขึ้นเยอะตัวพนักงานเองรู้สึกว่ามันไม่ได้ร้อนเหมือนว่าเราก็มองว่าโกดังมันก็ไม่ได้ต้องลงทุนเยอะมีทางเลือกที่ลงทุนน้อยกว่า แต่ว่าได้คุณภาพที่เท่ากันได้ฟังก์ชันที่ตอบโจทย์เหมือนกัน
คุณเจมองเรื่องการลงทุนระยะยาวยังไงบ้างครับ
ก็สิบถึงห้าปีผมว่าก็คุ้มมากแล้ว ถ้าเทียบกับที่เราต้องไปเปลี่ยนหลังคาใหม่โกดังที่มันอยู่มานานแล้วแล้วมันใช้มานานแล้ว
ครับ
ผมว่ามันอาจจะไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ อยากจะแนะนำสินค้าของฮีโร่นะครับ ก็ผมว่ามันเป็นเรื่องของความคุ้มค่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลา เรื่องของเงินที่เสียไปนะครับ แล้วก็ในการที่ได้ฟังก์ชันที่มันตอบโจทย์จะเป็นเรื่องเรื่องตรงนี้แหละนะครับผม
ทาง Hero Home Solution ก็ขอขอบคุณบริษัท Lambton Lighting ที่มอบโอกาสให้ทางเราเข้ามาสัมภาษณ์ในสถานที่สวยๆ ตรงนี้นะครับ ที่ The Bike พระรามสอง ขอบพระคุณคุณเจมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับครับ
Hero Home Solution, building a better life.